เป็นเรื่องปกติครับ เจอเรื่องอะไรดีๆ ก็มาบอกกันนะครับ อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ผมชอบดูคนที่ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆในโลก บางที่เนี่ย สังคมบ้านเมืองก็ดี แต่บางที่เนี่ย สังคมบ้านเมืองก็ล้าหลัง จะดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับคนนะครับ การที่คนเราเนี่ย สมมุติว่าเราเกิดอยู่ในสภาพชีวิตที่ดี ครอบครัวดี การศึกษาดี ทุกอย่างดีหมด แล้วเราก็ ทำดีจนเคยชิน อันเนี้ยชีวิตก็ดีเป็นเรื่องปกติ แต่การที่บางครั้ง บางคน ไปทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ดี แล้วส่งผลไม่ดีต่อตนเองและผู้อื่นนะครับ บางทีเนี่ย เราอาจจะได้เงิน แต่ ทำลายความเจริญยั่งยืนของสังคมอะไรประมาณเนี้ย ทั้งหมดครับชีวิตคนเราครับ เราเจอได้ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี คนเรากลายเป็นได้ทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่วันใดที่เราคิดอยากเริ่มต้นใหม่ แม้ในสภาพที่เรายังไม่ดีนัก ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ผมเอง ไปเจอหลังจากที่พยายาม ค้นหาวิธีมานาน ง่ายที่สุดนะครับ มันเป็นเหมือนการ กลัดกระดุมเม็ดแรก ได้ถูกต้อง ติดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้อง กระดุมเม็ดแรกที่ผมติดเลยนะ เอาง่ายๆเลยนะ เราวิเคราะห์ไอ้ที่วิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ย ที่ทำการบ้านมาทั้งหมดเนี่ย พยายามมาทั้งหมด ดึงมาใช้ได้ กับการ ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้อง กระดุมเม็ดแรกก็คือ ตัวผมเองเนี่ย จะถามตนเองว่า สิ่งนี้ควรทำหรือไม่ ควรค่าไหม มีประโยชน์ไหม เริ่มต้นจากการตื่นนอน ธรรมดาตื่นนอนผมเนี่ย ก็งงๆไม่รู้จะทำอะไรก็นวดตัวสดชื่นแจ่มใสไปนะครับ จากนั้นเนี่ย มันจะมาติดสิ่งที่ไม่ดีเป็นประจำก็คือ จะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดู แต่จากเมื่อวานเนี่ยผมเจอคำนี้แหละ สิ่งนี้ควรค่าแก่การทำหรือไม่ มันควรค่ามัน เหมาะกับเราหรือไม่ นะครับ เราควรทำมันไหมนะครับ กระดุมเม็ดแรกนี้เนี่ยไปติดในแบบของท่าน จากนั้นครับ คนเราทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ การที่ เราเอาจิตเนี่ย ฝึกดึงจิตบ่อยๆ มาอยู่ที่คำว่า กุศลจิต กุศลกรรม หรือจิตดีกรรมดี หรือ รู้สึกดี คิดดี พูดดี ทำดี นึกดี นะครับ เนี่ยลองดึงตัวเราเอง ดึงความสนใจใส่ใจของเราเนี่ย มาเกาะอยู่ที่ตรงนี้บ่อยๆ จากนั้นครับ ก็ไปทำในสิ่งที่ควรทำนั่นแหละ ซึ่งอย่างชีวิตของผมเนี่ย เคยทำไม่ดีมาเยอะ เราก็จะเจอสิ่งที่ไม่ดีที่โผล่เข้ามาในชีวิตบ้าง ถูกต้องไหมครับ แต่เราต้องรู้ว่า กระดุมเม็ดที่1คืออะไรครับ ถามตนเองก่อนว่าสิ่งนี้ควรทำหรือไม่ สิ่งที่ควรทำคืออะไร สิ่งที่ควรทำแล้วไปทำให้ดี ถูกต้องไหมครับ เราก็จะเคยชินกับความดี เดี๋ยวพลังดีสิ่งดีๆก็จะก่อขึ้นกับตัวเรา ซึ่ง ตรงนี้ต้องไม่ใจเร็วด่วนได้ ทำอยู่ทุกวัน โดยไม่ต้องเอาพลังความคาดหวัง มาถาโถมใส่ตนเองอ่ะเม็ดที่1ผ่านไปแล้วนะครับ บางทีมันอาจจะไปทำงานเป็น3วันก็ได้ ไปทำงานเป็น20นาทีก็ได้ บางทีอาจจะเป็นการไปออกกำลังกายก็ได้ ตอนเช้าถูกไหมครับ นี่คือสิ่งดีๆที่ควรทำ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะนี่กระดุมเม็ดที่1กระดุมเม็ดที่2สิ่งดีๆที่ควรทำคืออะไรอ่ะอ๋อ กับเรื่องใดๆก็แล้วแต่นำพาเข้าสู่จิตดีกรรมดี กุศลจิตกุศลกรรม รู้สึกดี อารมณ์อาการดี อารมณ์อาการสภาพดี คิดดีนึกดีพูดดีทำดีเขียนดีอ่ะอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือเม็ดที่2แต่มันก็ต้องมาจากเม็ดที่1ถูกไหมครับบางทีมันอาจจะเป็นแค่การออกกำลังกาย ซึ่งมันคืออะไรครับ คือตัวเลือกเดียวที่เราได้เลือกแล้ว ตามหลักต่างๆบางทีอาจจะต้องอาศัยหลักจักระหรืออาศัยหลักของปรุงอารมณ์อาการที่เหมาะสม กับตัวเลือก ซึ่งก็คือกระดุม2เม็ดนี่แหละ ส่วนเม็ดที่3คืออะไรครับ เม็ดที่3คือเม็ดเสริมในกรณี ที่เราเจอเรื่องราวใดๆที่มันไม่ดี เปลี่ยนร้าย กลายเป็นดี เคยเห็นไหมครับ คนที่เจอโอกาสที่จะได้คดโกงแล้วได้เงิน นึกว่ามันคือสิ่งที่ดี แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย ผมใจเย็นๆดูมาทั้งชีวิตแล้ว นะครับ คนที่ทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ท้ายสุดก็ได้รับผลไม่ดีอยู่ดี แล้ว บางทีการที่หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเนี่ย ส่งผลเสีย แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปดูคนโกง ให้ไปดูคนไม่ดี ให้ไปว่าคนไม่ดีนะครับ เนี่ยย้อนกลับมากระดุมเม็ดที่1เม็ดที่2ทำดีแบบเจียมตัวเล็กๆน้อยๆในกรอบในขอบเขตที่เราทำได้ ต่อไปเม็ดที่4เม็ดที่4เลยครับ อย่างผมเนี่ยอัดวิดีโอนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะ เผื่อมีใครสักคนที่แบบเดินเข้ามาในข่ายของเรา อ่ะเราก็บอกว่าเนี่ย ผมทำวิดีโอนี้แหละนะครับ ถ้าใครมาเข้าสู่1 2 3บ่อยๆ แล้วเรามาร่วมกันเป็นทีม เป็นทีมเราอาจจะไปทำมาหากินเจียมตัว ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ยกระดับพัฒนาไปตามลำดับ โดยดูตัวอย่างเจ้าสัว ที่เริ่มจากการทำงานหนัก งานหนักนี่สอนเขา จากนั้นเนี่ย ไปซื้อวัตถุดิบมาทำของขายมาหาเล่ขาย ขายเสร็จเก็บออมเงินไว้ เอาเงิน ไปทำงานต่อด้วย ทำมาหากินสอดสายสายตาหาวิธีด้วย จนกลายเป็น เจ้าของกิจการธนาคารในประเทศไทย ทุกท่านครับ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ทำคนเดียวได้ระดับหนึ่งทำร่วมกันได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นในระดับหน่วยงานที่เราทำอยู่ เราก็บอกว่าคนเรามาคุยกันได้ เพื่อทำความเข้าใจเรื่องงานเรื่องหน้าที่เรื่องกระบวนการในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นจนเป็นทีมเป็นผังงานที่มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น เป็นทีมงานผังงานทีมพัฒนาผังพัฒนาทีมพิเศษผังพิเศษเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเราไล่ติดไปทีละกระดุมประเด็นคืออะไรครับ มาบอกในวิดีโอนี้เผื่อไว้ ว่า ดามทำยังไงถึงจะดีอ๋อ หลายอย่างถ้าเป็นระดับประเทศทำยังไงระดับโลกทำยังไงอ๋อเราให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีทั้งหมดไม่ได้หรอก แต่เราสามารถตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงได้จากคนที่เต็มใจเต็มใจเสร็จปุ๊บฝึกให้ผ่าน พอฝึกผ่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหเต็มใจเสร็จปุ๊บฝึกให้ผ่านฝึกให้ผ่านทำยังไง มาเคยชินกับการทำกิจที่ควรทำ ทำกิจกรรมคุณภาพทำให้เกิดทักษะฝีมือคนเหล่านั้น มาจุดติดมาติดเครื่องกระแสกรรมดีมาจุดติดมาติดเครื่อง innovation ถูกไหมครับ นวัตกรรมนวัตกรรมก็คือการสร้างสรรค์ การต่อยอดการสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ดูการสร้างสรรค์ต่างๆดูจุดต่างๆแล้วดึงมาสังเคราะห์ ก่อเกิดเป็นการสร้างสรรค์รูปแบบต่างๆแล้ว พร้อมที่จะ ช่วยเหลือส่งเสริม จุด โครงการต่างๆ ที่จะเป็นความเจริญของ สังคม ทั้งหมดเกิดจากความเต็มใจทุกท่านครับ นี่แหละนะครับติดกระดุมเม็ดแรกแปลว่าอะไรครับเบสิกแน่น บางคน ที่พลาดเพราะอะไร ไปชอบ ไปเคยทำโดยไม่ต้องคิด ในสิ่งที่ ทำไปแล้วเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ บางทีทำไปแล้ว เกิดผลเสีย นะครับ ก็ชอบอ่ะก็ชอบแต่มันเกิดผลเสียนี่คือ เบสิกพื้นฐาน กระดุมเม็ดแรกส่วนกระดุมเม็ดต่อๆไปนั้น แล้วแต่นะครับบางทีมันแค่2เม็ด3เม็ดเนี่ย เขาเรียกว่าทำมาหากินได้คล่องแล้ว นะครับเพียงแต่อะไรครับ เราติดอยู่ในพฤติกรรมเดิมๆ ติดอยู่ในความเชื่อจิตใจที่ยอมรับเดิมๆแต่ถ้าเราดึงหลัก4 7 5 4 4 4 3 8นะครับหลักจักระหลัก วิทยาการจิตวิทยา ศิลปะ จักระเครื่องมือกลไกเนี่ย ที่มันเจริญงอกงามไปตามลำดับเนี่ยมาใช้ในแบบที่ วิดีโอของผมก่อนๆที่คนไม่ดูนะครับผมเองก็ยัง ปรับพฤติกรรมตนเองได้ไม่ดีนักแต่วันนี้คืออะไรครับมันเหมือนกับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นวันอังคารปลายเดือน กันยายน 21 22 23 นะครับ วันอังคารที่ 23 กันยายน ก็ดีใจนะครับ ดีใจมากๆ ที่เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ได้ชวนพวกเรานะครับกลุ่มคนที่มาร่วมติดกระดุมเม็ดแรกเริ่มจากพื้นฐานไม่ใจเร็วด่วนได้ นะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ รู้สึกชัดเจนเลยว่ามันดีเนี่ยเห็นว่าหลักการเติมพลังเข้าไปไม่ใช่ว่าทำในสิ่งที่ควรทำอ่ะคือสิ่งที่ควรทำไม่ใช่ พอเราทำไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเฮ้ยดีจังเลย ที่เราได้ทำในสิ่งที่สมควรทำมันคืออะไรครับ มันคือการที่เราไป นวดตัวอย่างถูกต้องถูกหลักแล้วก็เติมพลังเข้าไป ในการนวดตัวมันคือการที่เราฝึก สติสมาธิมันคือการที่เราฝึกหลักอริยสัจมาใช้งานให้คล่องทุกอย่างมาเข้าหลักเลย นี่ควรทำหรือไม่ ทำไปแล้วดูยาวๆเนี่ยมันจะมีผลยังไง อ๋อเรื่องนี้เหรอโครงการนี้เหรอแผนการนี้เหรอ ทำไปถ้ามันทำสำเร็จนะมันจะดีอย่างนี้จากนั้นมาทำจริงนำพลังและการเรียนรู้จากทั้งหมดนั้นเนี่ย ที่ นึกตรึกด้วยหลักอริยสัจเนี่ยมาประกอบร่วมกับการทำพร้อมกับพลังของการคล่องในการนึกในการตรึกไปเนี่ย มันก็จะทำได้ดียิ่งขึ้น เราคิดว่าทำแบบนี้นะมันดี แต่มันต้องปรับนิดนึงเพราะว่าเราเล็งเห็นไง นะครับจากหลักอริยสัจเราก็ปรับให้มันดียิ่งขึ้น เห็นภาพแล้ว ดึงพลังมาใช้ ดีกับตอนนี้ จนมันสำเร็จจนมันบรรลุ ก็ตามหลักอริยสัจคือหลักอริยสัจมันไม่ใช่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับมันคือการที่รู้ว่า อันนี้แหละไม่ดีก็อย่าไปทำอันนี้ดีทำ จากนั้นเนี่ยนึกจินตนาการว่า ทางที่ไป เมื่อไปถึงแล้วไอ้ทุกข์สมุทัยนิโรธเนี่ยสมุทัยนิโรธเนี่ยก็คือเฮ้ยถ้าไปถึงแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าทำสำเร็จแล้วจะเป็นยังไงจากนั้นเนี่ยมรรคก็คือไปทำไปเข้าจุดพาตัวเองไปเริ่มไปทำไม่ใช่นึกอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำแต่ทำครบทั้ง อริยสัจสี่นะก็คือต้องไปทำจริง ทำด้วยความใช่ด้วยความคมชัด ด้วยความชัดเจนซึ่งก็คือสตินะครับนั่นแหละนะครับโอเคครับลองดูนะครับลองดู ที่มาเล่าในวิดีโอทั้งหมดเนี่ย เป้าหมายสูงสุดก็คือได้รวมทีมนะครับเป้าหมายรองลงมาก็คือเป็นกุศลกรรม อยากรวมทีมกับคนที่ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วเรามาจุดติด ไอ้ กลไกดีๆ ทีมงานผังงานดีๆ ของพวกเรา ชีวิตเราเราจะปล่อยล่องลอยไปก็ได้ หรือไปเรื่อยๆก็ได้เนี่ย ทำนายได้เลยว่าทำงานแบบนี้ ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นแบบนี้แหละนะครับแต่เราอยากได้เริ่มต้น กิจการที่ดีกว่า เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ